ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่35เก็บกวาด มีกล้าขอรับพานชิ่งรีบก้มศีรษะท่าทางดูหวาดกลัว มู่ชิงโหนวอยิ้มเล็กน้อยยื่นมือไปปิดกล่องหยกแล้วรับเอากล่องหยกมา จากนั้นโบกแขนเสื้อคราหนึ่ง พานชิ่งรีบโค้งตัวแล้วถอยหลังไป 2-3 ก้าวก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปไม่รั้งอยู่ให้เกะกะสายตาอีก กระทั่งเขาเดินออกไปแล้วมู่ชิงโหนวอจึงยิ้มพลางกล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าน้ำใจเล็กน้อยไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นมอบจากมือฉันเองคิดว่าทหารคุ้มกันที่อยู่รอบๆก็คงได้เห็นแล้วถือเสียว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันก็แล้วกัน ลั่วเทียนเหอมองเธอท่านคิดจะพูดแทนตระกูลพาน มู่ชิงโหนวอส่ายศีรษะเจ้าเมืองลั่วกล่าวหนักไปแล้วจากที่ฉันรู้มามันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยนางหนูคนนั้นฉันเองก็รู้จักจริงอยู่ที่ชอบอวดดีเอาชนะแต่ถ้าบอกว่าเธอกล้าไปทำตัวกำเริบสิบอสารภายในเมืองปู่เชวี่ยอฉันมั่นใจว่าเธอไม่กล้าแน่หากเป็นเช่นนั้นจริงอย่าว่าแต่ท่านเลยแม้แต่ฉันเองก็คงจะไม่ปล่อยเธอเอาไว้แต่แน่นอนหากเจ้าเมืองลั่วต้องการจะลงโทษเธอก็เป็นเรื่องที่สมควรทำให้เจ้าเมืองลั่วไม่พอใจก็จำเป็นต้องลงโทษจะได้รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำฉันเพียงแค่อยากถามว่าท่านเจ้าเมืองลั่วคิดจะลงโทษอย่างไรหรือ ลั่วเทียนเหอกล่าวส่งเข้าคุกขัง100 ปีมู่ชิงโหนวอกล่าวเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเหตุใดต้องขังถึง100 ปีด้วยอายุของเธอต่อให้ขังเธอเอาไว้3 ปีเพียงแค่ยาเซียนหมดฤทธิ์เธอก็ตายแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องขังเอาไว้นานขนาดนั้นเลยแค่ลงโทษนิดหน่อยให้พอรู้สำนึกก็พอแล้วถ้านะว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่มันเป็นการขอร้องแทนพานหลิงอวินชัดๆจุลภาคจุลภาคหลิงยวนที่เดินมาถึงหน้าห้องผู้ช่วยของท่านประธานชะงักฝีเท้า เรื่องแรกขอองค์การทำงานในวันนี้คือการตรวจดูหน่อยว่าฉินอีจัดการเรื่องกวนเสี่ยวชิงแล้วหรือยังแต่ผลปรากฏว่าเพียงมองเข้าไปก็เห็นกวนเสี่ยวชิงที่อยู่ภายในห้องผู้ช่วยกำลังพูดคุยอะไรบางอย่างอยู่กับซูเฉียวหลินซูเฉียวหลินคล้ายกำลังสอนอะไรกวนเสี่ยวชิงอยู่ คนที่สามที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะด้านหน้าห้องผู้ช่วยคือหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่ชื่อซุนอวีหงเธอเองก็เป็นผู้ช่วยของไปหลิงหลงเช่นกันเป็นคนที่อายุมากที่สุดภายในห้องผู้ช่วย ตอนที่ฉินเต้าเปียนยังนั่งในตำแหน่งประธานของหอการค้าหญิงผู้นี้คือผู้ช่วยคนสนิทของหลิวจอวินหลังฉินอีรับตำแหน่งประธานหอการค้ามาเธอก็ไม่ได้ทำอะไรอีกฝ่ายไปลิงหลงเองก็ไม่ได้ทำอะไรอีกฝ่ายปัจจุบันนี้ยังคงให้เธอนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ปกติเวลาที่คนอื่นไม่อยู่ซุนอวีหงก็มักจะนั่งประจำการอยู่ที่นี่ คุณหลินซุนอวีหงลุกขึ้นทักทายซูเฉียวหลินและกวนเสี่ยวชิงมองเห็นเขาในทันทีกวนเสี่ยวชิงจำที่ไปลิงหลงสั่งกำชับเอาไว้ได้เดิมคิดอยากจะแซงทำเป็นไม่รู้จักแต่ใครจะไปรู้ว่าหลินยวนจะเป็นฝ่ายเอ่ยปากทักทายเสี่ยวชิง ซูเฉียวหลิงมองดูกวนเสี่ยวชิงอย่างประหลาดใจเห็นได้ชัดว่ากำลังถามว่าเธอรู้จักเขาเหรอ กวนเสี่ยวชิงจึงได้แต่ต้องเดินเข้าไปพี่หลินขณะเดียวกันก็ส่งสายตาบอกให้ไปคุยกันอีกด้านหนึ่ง หลินยวนเดินตามเธอไปกระทั่งออกห่างมาได้ประมาณหนึ่งแล้วจึงถามขึ้นมาว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ กวนเสี่ยวชิงยิ้มขึ้นมาต้องขอบคุณที่พี่หลินช่วยพูดให้ฉันไม่เพียงแต่จะได้อยู่ที่นี่ต่อแต่ผู้ช่วยเป่ยยังเห็นแก่หน้าพี่ให้ฉันมาทำงานเป็นผู้ช่วยของเธอด้วย เป็นผู้ช่วยของไปหลิงหลงหลินยวนงุนงงไปทันทีก่อนจะเหลียวหน้ามองไปทางห้องผู้ช่วยหัวคิ้วขมวดขึ้นมาเล็กน้อยจากนั้นเหลียวหน้ากลับมาถามว่าเธอพอใจตำแหน่งนี้หรือเปล่า ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยนไปตำแหน่งอื่นได้นะไม่พอใจอะไรละพอใจมากๆเลยละกวนเสี่ยวชิงรีบกล่าวไม่ต้องแล้วตำแหน่งนี้ดีมากฉันพอใจมากขอบคุณพี่หลินมากนะคะที่ช่วยเพียงแต่ หลินยวนกล่าวกับฉันเธอไม่ต้องเกรงใจมีอะไรก็พูดมาได้เลยด้วยความสัมพันธ์ของตระกูลกวนกับเขาเขาเองก็มองว่าเธอเป็นน้องสาวคนหนึ่งเช่นกันอย่างน้อยก็ถือเป็นน้องสาวครึ่งหนึ่ง กวนเสี่ยวชิงกล่าวเสียงเบาลงทันทีผู้ช่วยเผยบอกว่าอย่าให้คนอื่นรู้ว่าฉันใช้เส้นสายทำให้ตัวเองได้อยู่ที่นี่ต่อจะดีที่สุดต่อไปตอนที่อยู่ในหอการค้าพวกเราทำเป็นไม่รู้จักกันได้ไหมคะ หลินยวนงุนงงไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มออกมาทันทีได้ เขาเองก็กำลังอยากจะรักษาระยะห่างกับตระกูลกวนอยู่พอดี ในเวลานี้เองฉินอีเดินออกมาจากด้านในไปหลิงหลงเดินตามอยู่ด้านหลังท่าทางดูค่อนข้างรีบร้อน เมื่อเห็นหลิงยวนอยู่ที่นี่ทั้งสองคนต่างก็ประหลาดใจเล็กน้อยแต่ฝีเท้าก็มิได้หยุดชะงักหากแต่เดินตรงต่อไปทำเอาหลิงยวนและกวนเสี่ยวชิงต้องยืนหลบไปด้านข้างกวนเสี่ยวชิงโค้งกายเล็กน้อยท่านประธาน เธอดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ข้างกายฉินอีเป็นครั้งแรกแล้วรัศมีที่แผ่กระจายออกมาจากตัวท่านประธานนั้นรุนแรงเป็นอย่างมากสร้างความกดดันให้กับเธอไม่น้อย ฉินอีส่งเสียงอืมคราหนึ่งก่อนจะเดินผ่านทั้งสองคนไปไม่ได้แสดงท่าทีอะไรอย่างอื่นอีกไม่แม้กระทั่งเหลือบมองดูหลินยวน ซูเฉียวหลินหอบกองเอกสารวิ่งเหยาะๆเข้ามาก่อนจะยัดเอกสารชุดหนึ่งใส่ในมือกวนเสี่ยวชิงพลางกล่าวเตือนเสียงเบาๆประโยคหนึ่งว่าท่านประธานจะประชุมแล้วรีบไปเร็ว กวนเสี่ยวชิงรีบตามไปไม่ลืมที่จะหันกลับมาแสดงสีหน้าขอโทษหลินยวน หลินยวนยิ้มเล็กน้อยพลางพยักหน้าก่อนจะเดินจากไปอย่างไม่เร่งร้อนเรื่องราวจัดการเสร็จเรียบร้อยทางตระกูลกวนน่าจะสบายใจได้แล้วเขาเองก็ย่อมไม่มีปัญหาอะไรด้วยเช่นกัน ซุนอวีหงที่คอยจับตาดูเหตุการณ์ทั้งหมดค่อยๆนั่งลงไปอีกครั้งจากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไม่รู้ว่าติดต่อใคร จุลภาคจุลภาคจุดหลิงยวนที่กลับมาถึงห้องพักผ่อนของตนได้กลิ่นซิก้าที่กำลังลุกไหม้เขาหันหน้าไปมองแล้วก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้หลัวคังอันมาที่นี่กำลังนั่งพ่นควันอยู่บนโซฟา เมื่อเห็นเขามาแล้วหลัวคังอันจึงกล่าวถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นทำไมพอกลับมานายก็ไม่อยู่แล้ว สถานที่แบบนั้นไม่เหมาะกับผมหลิงยวนเองก็เดินไปนั่งลงข้างๆกล่าวถามว่ามีธุระเหรอ ไม่มีธุระแล้วมาไม่ได้เหรอหลัวคังอันแสดงท่าทีไม่พอใจเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มส่งเสียงถอนใจพร่ำบ่นถึงปัญหาของตัวเองออกมาบอกว่าถูกจูเก๋อม่านพัวพันเข้าแล้ว แต่แน่นอนเขายังคงยืนกรานไม่ยอมรับปากให้จูเก๋อม่านมาอยู่ด้วยกันกับตนวันนี้เขาคิดจะใช้เรื่องความลับของบริษัทมาเป็นข้ออ้างบอกว่าทางหอการค้าไม่อนุญาตให้เทอามาอยู่กับเขา แต่เรื่องนี้มีปัญหาอยู่เล็กน้อยเมื่อคืนหลังจากที่ได้ค้างคืนกับจูเก๋อม่านอีกครั้งเขาถึงได้รู้ว่าจูเก๋อม่านมิใช่คนในเมืองเป็นคนจากสถานที่ที่หนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของเมืองปูเชวี่ยอหลังสมัครเข้ามาทำงานในหอการค้าตระกูลฉินแล้วถึงจะมาอยู่ในเมืองปูเชวี่ยอพูดอีกอย่างก็คือจูเก๋อม่านเช่าห้องอยู่ในเมืองมาโดยตลอดเมื่อวานจูเก๋อม่านได้คืนห้องไปแล้ว หรือพูดอีกอย่างก็คือถ้าจะให้จูเก๋อม่านกลับไปเขาก็ต้องแสดงความช่วยเหลืออะไรบ้างอย่างน้อยก็ต้องเช่าที่อยู่ในจูเก๋อม่านแล้วก็จะขี้เหนียวไม่ได้ด้วยต้องเช่าห้องดีๆให้เธอหน่อยหลิงยวนเสนอความคิดไปที่เงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยไม่ใช่ว่าจ่ายเงินในส่วนนี้ไม่ได้ผมว่าพี่เองก็ยอมจ่ายเงินกับผู้หญิงทีเดียวแต่ถ้าพี่คิดว่าไม่เหมาะสมพี่ก็พูดกับเธอตรงๆก็ได้ไม่ใช่เหรอ จากที่ได้ฟังจากปากหลัวคังอันฉินอีให้เงินเดือนเขา100,000 มุกต่อให้อยู่ในเมืองหลวงก็ถือว่าเป็นเงินเดือนที่สูงอย่างมากใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในเมืองปูเชวิยอได้สบายๆหลัวคังอันนอนลงบนโซฟาพลางโบกมือทำเป็นเล่นไปผู้หญิงคนนี้ตรงสเปคฉันทีเดียวตอนนี้ยังไม่เบื่อ ในเมื่อหาเรื่องเองหลิงยวนก็คร้านที่จะพูดอะไรอีกจากนั้นอ้างว่าเมื่อคืนไม่ได้พักผ่อนอยากจะพักผ่อนหน่อยก่อนจะไล่หลัวคังอันออกไปบอกเขาว่าห้ามมารบกวนก่อนเลิกงาน หลังปิดประตูลงกลอนภายในห้องก็เงียบสงัดเขาคิดจะทำสมาธิบำเพ็ญเพียรจึงไปตรวจดูรอบๆห้องที่ไม่มีมุมอับอย่างละเอียดรอบหนึ่งก่อนในขณะที่เขาเดินไปดึงผ้าม่านหน้าต่างสายตาบังเอิญเหลือบไปเห็นผลลูกหนึ่งที่อยู่เยื้องขึ้นไปด้านบนการตกแต่งของเพดานภายในห้องที่เขามองผ่านหน้าต่างของผลนั้นเข้าไปคล้ายค่อนข้างคุ้นตา เขาสังเกตดูตำแหน่งของผลนั้นครู่หนึ่งก่อนจะมองดูกิ่งก้านใบไม้ที่อยู่ด้านนอกเล็กน้อยจากนั้นหลับตาครุ่นคิดพักหนึ่งไม่ค่อยกล้ามั่นใจว่านั่นจะเป็นห้องของฉินอี ผ้าม่านถูกรูดปิดลงผ้าม่านหน้าต่างบานอื่นๆก็ถูกปิดลงเช่นกันภายในห้องสลัวลงไปทันทีเขาเดินมายังที่ว่างภายในห้องแล้วนั่งขัดสมาธิลงไปค่อยๆหลับตาลงเข้าสู่สภาวะบำเพ็ญเพียร จุลภาคจุลภาคกระทั่งหลัวคังอันมาเคาะประตูอีกครั้งมันก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วหลัวคังอันมาชวนเขาไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง ไปเที่ยวคนเดียวไม่สนุกเขามองว่าหลิงยวนเป็นเพื่อนเที่ยวของตัวเองไปแล้ว แต่หลิงยวนได้รับปากเงื่อนไขของฉินอีเพื่อช่วยกูลเสี่ยวชิงไปแล้วอีกทั้งไม่สะดวกที่จะพูดกับหลัวคังอันว่าตัวเองจะไปทำอะไรจึงอ้างกับหลัวคังอันไปว่ามีธุระ หลังไล่หลัวคังอันไปแล้วหลิงยวนก็เดินไปตรงด้านหน้าหน้าต่างรูดเปิดผ้าม่านออกแงนมองดูผลที่อยู่เยื้องขึ้นไปด้านบนอีกครั้งเขายื่นมือออกไปในอากาศดูดเอาแก้วสองใบมาไว้ในมือจากนั้นซ้อนแก้วเอาไว้ด้วยกันก่อนจะวางไว้บนโต๊ะเล็กที่อยู่ด้านข้างแล้วถึงจะหมุนตัวเดินออกไปจากห้อง ในตอนที่มาถึงห้องผู้ช่วยพวกกวนเสี่ยวชิงต่างเลิกงานกันไปหมดแล้วเขาเองก็ถูกผู้คุ้มกันของฉินอีที่เผยตัวออกมาขวางทางเอาไว้ เมื่อด้านนอกไม่มีใครคอยตรวจสอบว่าแขกเป็นใครผู้คุ้มกันเหล่านี้จึงต้องออกหน้าเอง ไปหลิงหลงได้ยินเสียงจึงโผล่หน้าออกไปก่อนจะบอกแจ้งแก่ผู้คุ้มกันเหล่านั้นผู้คุ้มกันถึงได้ปล่อยหลิงยวนเข้าไป ไปหลิงหลงกลับไปนั่งทำงานต่อที่โต๊ะทำงานของตัวเองส่งสัญญาณบอกหลิงยวนที่เดินตามเข้ามาด้วยการชี้ไปยังอุปกรณ์เก็บกวาดที่วางอยู่ตรงมุมกำแพงจากนั้นส่งสายตาบอกเขาให้เข้าไปข้างในเอง กระทั่งหลิงยวนถืออุปกรณ์เก็บกวาดเดินเข้าไปแล้วไปหลิงหลงจึงส่ายศีรษะพลางยิ้มเจื่อน เมื่อเข้ามาในห้องทำงานของฉินอีกลับไม่พบฉินอีหลิงยวนเงี่ยหูฟังได้ยินเสียงน้ำไหลซ่าซ่าดังแว่วลงมาจากด้านบนคาดว่าผู้หญิงคนนั้นคงกำลังอาบน้ำอยู่ ชั้นหนังสือทั้งสองข้างเปิดออกไม่ได้ปิดอยู่สายตาของหลิงยวนหยุดชะงักเขามองเห็นเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งถูกโยนอยู่บนพื้น จากที่ได้เจอหน้ากันตอนเช้าเขาค่อนข้างมั่นใจว่านี่เป็นเสื้อนอกของฉินอี เสียงน้ำยังคงไหลอยู่หลิงยวนกวาดตามองไปรอบด้านเขาเดินไปเก็บเสื้อนอกตัวนั้นขึ้นมาก่อนพาดไว้บนพนักเก้าอี้ของฉินอีจากนั้นค่อยๆเดินไปยังริมหน้าต่างเมื่อมองออกไปก็เห็นแก้วสองใบที่ซ้อนกันอยู่บนโต๊ะในหน้าต่างของผลที่อยู่เยื้องลงไปด้านล่าง ความสงสัยของตนเองได้ถูกยืนยันแล้วผลที่ตนเองเห็นก่อนหน้านี้เป็นห้องของฉินอีอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆส่วนฉินอีที่อยู่ด้านบนก็กำลังยืนอยู่ข้างสายน้ำที่กำลังไหลซ่าๆเธอไม่ได้อาบน้ำสวมใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเสื้อผ้าถูกถอดจนเหลือเพียงชุดชั้นในแนบเนื้อยืนกอดอกอยู่ตรงหน้าฉากแสงแถบหนึ่ง ภาพที่ปรากฏอยู่ในฉากแสงคือภาพภายในห้องทำงานที่อยู่ด้านล่างทุกความเคลื่อนไหวของหลิงยวนล้วนอยู่ในสายตาของเธอ เมื่อหลิงยวนเริ่มเก็บกวาดเธอจึงปิดฉากแสงลงถอดเสื้อผ้าออกจนหมดก้าวเข้าไปอยู่ในสายน้ำชำระล้างร่างกาย เธอเพียงแค่อาบน้ำอย่างง่ายๆเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมรองเท้าแตะแล้วเดินลงมา ฉินอีเดินไปตรงหน้าเก้าอี้ทำงานหยิบเสื้อที่พาดอยู่โยนไปทางหลิงยวนที่กำลังเช็ดโต๊ะตัวเล็กอยู่ หลิงยวนไม่แม้แต่จะเหลือบมองมือตะปบคว้าเสื้อเอาไว้ในมือจากนั้นค่อยเหลียวหน้ามองไปทางเธอ ฉินอีนั่งลงบนเก้าอี้จุดบุหรี่แล้วกล่าวว่าเสื้อผ้านายไม่ต้องซักเก็บรวมเอาไว้ด้วยกันก็พอพรุ่งนี้พี่ซุนจะมาเอาไป หลิงยวนจึงได้แต่ต้องเอาเสื้อผ้าไปวางไว้อีกด้านหนึ่งจากนั้นเก็บกวาดต่อ กระทั่งเข้าไปในห้องด้านหลังชั้นหนังสือเขาถึงได้พบว่าบนพื้นยังมีกางเกงของฉินอีอยู่บนบันไดก็มีเสื้อที่ใส่อยู่ด้านในวางอยู่ดูแล้วเหมือนจะมีคนเดินไปถอดไป เสื้อผ้าชิ้นแล้วชิ้นเล่าถูกเก็บขึ้นมา กระทั่งเขาเก็บขึ้นไปถึงด้านบนฉินอีจึงเปิดโต๊ะทำงานออกหยิบเอาวัตถุโลหะที่รูปร่างเหมือนจานคว่ำขึ้นมาวางบนโต๊ะกดปุ่มบนนั้นทันใดนั้นพลันมีฉากแสงขนาดประมาณแผ่นพัดปรากฏขึ้นมานั่นคือภาพเหตุการณ์ภายในห้องอาบน้ำด้านบน หลิงยวนที่ในมือถือเสื้อผ้าอยู่หลายชิ้นกำลังเผชิญหน้าอยู่กับชุดชั้นในผู้หญิงสองชิ้นที่อยู่บนพื้นดูทึมทื่ออย่างเห็นได้ชัดเขายืนมองอยู่ครู่ใหญ่ถึงจะโค้งตัวลงไปยื่นมือออกไปหมายจะเก็บมันขึ้นมาแต่ก็หยุดชะงักแล้วดึงมือกลับสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้คล้ายไม่รู้ว่าควรจะเก็บมันขึ้นมาหรือเปล่า ท่าทางลำบากใจอย่างมากเช่นนี้ทำให้ฉินอีถึงกับต้องเอามือขึ้นมาปิดปากตัวเองหัวเราะจนตัวโยนเธอดับบุหรี่ที่อยู่ในมือก่อนจะใช้มืออีกข้างมากุมท้องของตัวเองเอาไว้คล้ายหัวเราะจนรู้สึกปวดท้องหัวเราะจนตัวเองจะทนไม่ไหวแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ